EdPex Journey เส้นทางสู่ความเป็นเลิศ The Conclusion ปฏิวัติตัวชี้วัด เลิกนับสิ่งที่ทำ หันมาวัดสิ่งที่ได้ ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางช่วงสุดท้ายของ EdPex Journey ครับ เราคุยกันเรื่องการวางระบบและการเปลี่ยนวิธีทำงานไปแล้ว แต่คำถามสำคัญที่ท้าทายชาวราชภัฏที่สุดในตอนนี้คือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำนั้นสำเร็จจริง ตอนที่ 6 ปลูกป่าต้องได้ป่า บทสรุปแห่งความยั่งยืน เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายครับ ตอนที่ 6 นี้เราจะมาคุยเรื่อง คน ความเชื่อมั่น และความคุ้มค่า ซึ่งเป็นหัวใจของการบริหารจัดการ ในด้านบุคลากรหรือหมวด 7.3 การนับจำนวนอาจารย์ที่จบด็อกเตอร์ หรือมีสมรรถนะสูงหรือ potential นั้นไม่พอแล้วครับ เราต้องวัดที่ผลงานเชิงประจักษ์หรือ realized impact ตัวชี้วัดใหม่เสนอให้เรามองอาจารย์เป็น Change Agent ครับ โดยดูว่าชุมชนยกย่องอาจารย์ท่านนั้นไหม และในโครงการ Talent Mobility ที่ส่งอาจารย์ไปภาคธุรกิจ เราต้องวัดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่อาจารย์ไปช่วยผู้ประกอบการสร้างขึ้น ไม่ใช่วัดแค่ว่าส่งอาจารย์ออกไปกี่คน ส่วนด้านการนำองค์กรหรือหมวด 7.4 คะแนนประเมินคุณธรรมหรือ ITA ที่เราทำกันทุกปีเป็นเรื่องพื้นฐานครับ แต่สิ่งที่เหนือกว่าคือ Trust Index หรือดัชนีความเชื่อมั่น และที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาชุมชนคือ เราต้องวัดความสามารถในการพึ่งพาตนเองหรือ self sustaining ของชุมชน ถ้าเราถอนตัวออกมาแล้ว ชุมชนยังทำต่อได้ นั่นคือความสำเร็จของผู้นำครับ สุดท้ายคือเรื่องงบประมาณและกลยุทธ์ เลิกวัดความสำเร็จด้วยการสร้างผู้ประกอบการใหม่ 1,000 รายแล้วจบกันครับ แต่ต้องวัดอัตราการอยู่รอด Survival Rate เกิน 3 ปี ธุรกิจที่ตั้งขึ้นมาต้องไม่เจ๊ง และต้องเลี้ยงคนในท้องถิ่นได้จริง รวมถึงการใช้งบประมาณต้องวัดความคุ้มค่าแบบ SROI หรือ Social Return on Investment ว่าเงินทุกบาทคืนกลับสู่สังคมเท่าไหร่ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดที่สุด ผมขอปิดท้ายด้วยการเปรียบเปรยที่งดงามจากบทสรุปของเอกสารครับ หากมหาวิทยาลัยราชภัฏคือนักปลูกป่า ในอดีตเราวัดความสำเร็จด้วยการนับว่าแจกกล้าไม้ไปกี่ต้น หรือขุดหลุมไปกี่หลุม ซึ่งนั่นเป็นแค่ output ครับ แต่วันนี้ EdPex สอนให้เราวัดแบบ outcome คือต้องนับว่ามีต้นไม้กี่ต้นที่รอดตาย และเติบโตได้เองโดยไม่ต้องรดน้ำ และชาวบ้านได้กินผลไม้จากต้นไม้นั้น หรืออุณหภูมิโลกเย็นลงจริงหรือไม่ นี่คือภารกิจที่แท้จริงของการเป็นวิศวกรสังคม และปัญญาของท้องถิ่นครับ ไม่ใช่แค่ทำกิจกรรมให้ครบ แต่คือการปลูกต้นไม้แห่งปัญญา ให้รากอย่างลึก และแผ่กิ่งก้านสาขาปกป้องดูแลสังคมไทยสืบไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันในซีรีส์ EdPex Journey สวัสดีครับ